ๆอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างในเบื้องต้น ความขัดแย้งกับคนรอบข้างในเรื่องยิบย่อยจะเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ เป็นอิทธิพลที่ดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะหมายถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้างยังคงโคจรอ่อนแรงอยู่แต่ถึงอย่างไรก็ตามหากมีอุปสรรคหรือปัญหาขวากหนามใดๆเกิดขึ้นสุดท้ายชาวลัคนาราศีมังกรก็จะได้รับชัยชนะจากสิ่งต่างๆเหล่านั้นเพราะด้านหนึ่งดาวพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศหมายถึงเรื่องของการทำลายล้างเมื่อโคจรอยู่ในเรือนอริจึงมีส่วนในการทำลายล้างอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านั้นลงได้หลังจากนั้นดาวพฤหัสบดีจะได้ทำการย้ายราศีแล้วนะครับเป็นการโคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่มีกำลังสูงสุดในรอบจักรราศีและแถมไปเล็งกับลัคนาของชาวราศีมังกรถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเป็นอย่างยิ่งและปรากฏการณ์อันนี้จะเกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งในรอบสิบสองปีเท่านั้นโดยดาวพฤหัสบดีได้รับการยกย่องว่าเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์ก็คือเป็นพระเคราะห์ที่ให้คุณกับดวงชะตามากที่สุดเมื่อเล็งกับลัคนาได้ตำแหน่งมหาอุดแบบนี้จึงทำให้ชีวิตของชาวลัคนาราศีมังกรมีโอกาสพลิกผันไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมอย่างชัดเจนปรากฏการณ์นี้จะเป็นตัวเปิดรับเอาสิ่งดีๆที่เคยทำไว้ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพหน้าที่การงานผลงานต่างๆจะมาส่งผลเป็นประโยชน์เกิดขึ้นกับเจ้าชะตาในช่วงตลอดที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมหาอุดดาวพฤหัสบดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนสหัชชะและเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศในความหมายด้านที่ดีในฐานะที่โคจรเป็นตำแหน่งมหาอุดจึงมีโอกาสได้รับแรงสนับสนุนช่วยเหลือจากบุคคลรอบข้างให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนาจะได้รับแรงหนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบา